ตอนนี้พาเข้ามาอีกพื้นที่หนึ่งของอาคารไปรษณีย์กลางบางรัก นั่นก็คือ TCDC เป็นศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบสำหรับนักเรียน นักศึกษา และผู้ที่ชื่นชอบงานออกแบบ ให้ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ใช้เป็นพื้นที่คิดสร้างสรรค์งาน ไปดู Virtual Media Lab เป็นเทคโนโลยีการถ่ายทำเสมือนจริง เหมาะมากกับงาน MV ซีรีส์หรือภาพยนตร์ เพราะการถ่ายทำแบบนี้ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลย และ Virtual Production ก็เป็นเทรนด์ที่จะมาแน่ ๆ ในอนาคต วันนี้เรามาเที่ยวทัชมาฮาลโดยได้รับเชิญจากพระเจ้าชาจาฮานนะคะ แล้วท่านก็ใจดีมาก ท่านก็มีเพชรพลอยอยู่เต็มท่านรวยมากเลย ท่านจะพระราชทานมาให้เราเอากลับบ้านเป็น souvenir ตอนนี้ตรงนี้หยิบมาเลย หยิบมาเลย โอ้เพชร100 กะรัตนะคะเก็บไว้ในนี้แล้วใครอยากได้เพชรบ้าง ยกมือขึ้น โอเค